ค่ะ
แต่ว่าการประหยัดของมันเนี่ยมันก็จะประหยัดได้ได้ในช่วงกลางวันถ้าไม่มีแบตเตอรี่
แล้วถ้างั้นการนำโซลาร์เซลล์มาใช้กับห้องเย็นนะคะอันนี้ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคะพี่ชาย
คำนึงถึงพฤติกรรมการใช้ของเราเออจริงๆตอนเนี้ยตัวเลือกของโซลาร์เซลล์มีมีกว้างมากขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออพี่ว่าณตอนเนี้ยเอ่อราคาโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกลงแต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยช่วงไม่มีแดดมันก็มันก็ผลิตไฟไม่ได้ถ้าถามว่าสมควรไหมก็ต้องตอบว่าสมควรแต่ว่า
พี่ชายคะ
ครับ
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อไม่ไม่ได้ทำอะไร
ถ้างั้นหนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ครับ
เออคือโซลาร์เซลล์นะคะหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันมีบทบาทในการสร้างห้องเย็นยังไงบ้างคะหมายถึงสำคัญกับห้องเย็นไหมคะ
มันก็มีอยู่สองอย่างมุมการใช้งาน
ค่ะ
กับมุมประหยัดพลังงานเอาเรื่องไหนก่อน
เอาเรื่องประหยัดพลังงานก่อนก็ได้ค่ะ
เอาเรื่องประหยัดพลังงานก่อนนะคือโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งพลังงานในยุคนี้อีกแหล่งหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็โซลาร์เซลล์เนี่ยก็ถือว่าในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นระบบทำความเย็นหรือว่า cold chain เนี่ยก็ก็ใช้งานกันแพร่หลายนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันประหยัดได้จริงๆแต่ว่าการประหยัดของมันเนี่ยมันก็จะประหยัดได้ได้ในช่วงกลางวันถ้าไม่มีแบตเตอรี่
ค่ะ แล้วแล้วอีกด้านหนึ่งล่ะคะเมื่อกี้
อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้งานใช่ไหม
ค่ะ
การใช้งานเนี่ยในการติดตั้งเครื่องทำความเย็นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องคำนึงเรื่องของทิศทางของแดดพยายามไม่ให้เครื่องไปตั้งอยู่ที่ทิศตะวันตกเพราะว่าพอทิศตะวันตกเนี่ยเครื่องเนี่ยโดนแดดโดยตรงมันทำให้เครื่องร้อนแล้วระบายความร้อนได้ไม่ดี
โอเคค่ะแล้วถ้างั้นการนำโซลาร์เซลล์มาใช้กับห้องเย็นนะคะอันนี้ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคะพี่ชาย
คำนึงถึงพฤติกรรมการใช้ของเรา
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นว่าเราอะใช้ห้องเย็นในช่วงไหน
ค่ะ
ถ้าเราใช้ห้องเย็นในช่วงตอนกลางคืนเยอะ การใช้โซลาร์เซลล์ไม่ได้ช่วยประหยัดอ่าจะไม่คุ้ม
อืม
แต่ถ้าเราใช้ทั้งกลางวันกลางคืน อันนี้ก็จะรองลงมา ก็จะประหยัดรองลงมา
อืม
แต่ว่าถ้าใช้กลางวันเยอะเลย อันเนี้ยแนะนำให้ใช้โซลาร์เซลล์เลย อ่า
อืมแล้วมีห้องเย็นแบบไหนที่พี่ชายแนะนำให้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไหมคะแบบแนะนำเลย
ก็อย่างเมื่อกี้เลยก็คือเป็นอันดับแรกก็คือเป็นห้องเย็นที่ใช้งานตอนกลางวันเยอะแล้วก็รองลงมาก็คือใช้ทั้งวันทั้งคืน
อย่างเมื่อกี้ ค่ะอ๋อ
อ่าแต่ทีนี้ในการที่เราใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็มีวิธีการบริหารจัดการอย่างอื่น
ค่ะ
นอกจากการใช้โซลาร์เซลล์
ค่ะ
โดยเฉพาะการที่เราใช้ทั้งวันทั้งคืนเนาะ
ค่ะ
การใช้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยวิธีที่เขานิยมใช้กันก็คือว่าตอนกลางวันใช้โซลาร์เซลล์ตอนกลางคืนใช้ไฟ ที โอ ยู
ไฟ ที โอ ยู คืออะไรเหรอคะ
ไฟที โอ ยู มันเป็นไฟที่เอ่อเป็น rate ที่ช่วงตอนกลางคืนน่ะมันประหยัดเพราะเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการบริหารจัดการพลังงานอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเนี่ยคือตอนเนี้ยหนูทราบว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยต้นทุนมันค่อนข้างสูงมากถ้าเกิดว่าลูกค้าที่สร้างห้องเย็นกับเราอ่ะเขาทำการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยเนี่ยมันจะคืนทุนไวแค่ไหนคะแล้วมันจะคืนทุนในรูปแบบอะไรอะคะ
เออจริงๆตอนเนี้ยตัวเลือกของโซลาร์เซลล์มีมีกว้างมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
เออ พี่ว่าณตอนเนี้ยเอ่อราคาโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกลงแล้วก็มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันมากขึ้นการที่เราเลือกโซลาร์เซลล์เนี่ยเราเลือกจากแรงม้าเครื่องอยู่ละ เอ่อสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือหนึ่งค่าไฟเราเสียเท่าไหร่
ค่ะ
สองแรงม้าเท่าไหร่เราจะประหยัดได้เท่าไหร่
แล้วอย่างของบริษัทเราเนี่ยตรงไหนที่มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไหมคะ
มีเราก็ใช้อยู่คือแต่ตอนเนี้ยพอดีมันปรับเรื่องสถานที่อะไรเนาะมันก็ยังใช้โซลาร์เซลล์ได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ใช้อยู่แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยช่วงไม่มีแดดมันก็มันก็ผลิตไฟไม่ได้พอเวลาที่เราคำนวณเนี่ยเราอย่าลืมนึกถึงช่วงตอนเวลาที่หน้าฝน
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่ไม่มีแดดด้วยอืมอันเนี้ย
อืม แล้วถ้าปัจจุบันนะคะพี่ชายนอกจากพวกโซลาร์เซลล์กับอ่าไฟไฟที่พี่ชายบอกอะค่ะ
ที โอ ยู
อ่า ที โอ ยู อะค่ะมันมีอะไรที่มันสามารถทำให้ประหยัดพลังงานที่มันมาใช้กับห้องเย็นได้อีกไหมคะ
ประหยัดพลังงานก็จะมีอินเวอร์เตอร์
อ่าอินเวอร์เตอร์
ที่ที่เคยที่เคยคุยคุยกันไว้เออเราก็เคยได้ยินเยอะแหละ
ค่ะอืม
อินเวอร์เตอร์แอร์อินเวอร์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ในอินเวอร์เตอร์เชิงอุตสาหกรรมอ่ะเหมือนคราวที่แล้วที่ไปงาน อาร์ เอช แวค เนาะพี่พวัตก็ได้พูดแล้วว่าอินเวอร์เตอร์ในเชิงอุตสาหกรรมที่เป็นห้องเย็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะคนละเกรดกันโดยเฉพาะอินเวอร์เตอร์ของ บิซเซอร์ เนี่ย
ค่ะ
ตัว product เองเนี่ยมันเข้าใจพฤติกรรม ระบบห้องเย็นระบบงานทำความเย็นเนี่ยได้ดีกว่า
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นการประหยัดไฟเขาก็จะรู้ว่าช่วงไหนจะต้องรี ช่วงไหนจะต้องเร่ง
อ๋อ
อ่ามันก็จะทำให้การประหยัดพลังงานแล้วก็การใช้งานเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้น
ก็คือค่อนข้างเสถียรเลยใช่ไหมคะ
เสถียรเลยเสถียรเลย
โอเค แล้วพี่ชายคิดว่านอกเหนือจากความสำคัญของโซลาร์เซลล์ที่เกี่ยวกับการสร้างห้องเย็นแล้วเนี่ยพี่ชายคิดว่าในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะควรใช้โซลาร์เซลล์ไหมคะ
ถ้าถามว่าสมควรไหมก็ต้องตอบว่าสมควรแต่ว่าก่อนที่เราจะลงทุนเราต้องดูเรื่องของการใช้งานก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมี loss อะไรบ้างอย่างเช่นห้องเย็นของพี่ใช่ป่ะลูกค้าเขาเอาของอะเข้าเข้าไป blast พอ blast เสร็จแล้วเขาก็จะทิ้งไว้อย่างนั้นอะไอตอนช่วงเวลาที่
ค่ะ
blast เนี่ยจริงอยู่มันเป็นช่วงการทำความเย็น
ค่ะ
แต่ตอนเวลาที่เราเอาของทิ้งไว้ในนั้นอะมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คอมมันก็จะทำงานอยู่อย่างเงี้ยสิ่งที่เราเข้าไปดูคือพี่พอ blast เสร็จเนี้ยพี่ปิดเครื่องก่อนได้ไหมแล้วพี่เอาของออกให้เร็วที่สุด
อืม อ๋อ
เออ อันเนี้ยคือการปรับพฤติกรรมก่อน
ถ้างั้นหนูอยากให้พี่ชายอะค่ะฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะว่าปัจจุบันการประหยัดพลังงานนั้นมันสำคัญกับชีวิตของทุกคนบนโลกยังไงบ้างคะ
อาสำคัญมากเงินเหลือในกระเป๋ามากขึ้น
เงินเหลือในกระเป๋าขึ้น
<laughs> อันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้นการประหยัดพลังงานกับการลงทุนมันจะมาคู่กันเราก็ต้องคำนวณก่อนว่าเฮ้ยไอ้ที่เราประหยัดไปเนี่ยเราต้องลงทุนเท่าไหร่คิดพวก ไอ อาร์ อาร์ ฟีดอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเนี่ยแหละมาดูจุดคุ้มทุนกันเอ่อผู้ประกอบการรายนั้นเนี่ยเขาพร้อมหรือเขามีมี
ค่ะ ค่ะ
mindset ยังไง
ค่ะอืม
พี่มองว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ บางบางครั้งเขามีกำไรในการทำธุรกิจเยอะๆก็อาจจะมองข้าม
ค่ะ
เรื่องพวกนี้กันก็ ก็อยากให้ ย้อนกลับมาดู
ค่ะ
ว่าเฮ้ยพลังงานก็ถือว่าเป็นแหล่งที่สำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราประหยัดพลังงานได้ก็ถือว่าเป็นการรักโลกไปในตัวแล้วก็เป็นการสร้าง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอนุรักษ์โลกไว้ให้ลูกหลานเราเออการประหยัดพลังงานพี่มองมองไปอีก
อืม
step นะนอกจากประหยัดเงินในกระเป๋าเป็นการที่ช่วยให้โลกอยู่กับเราไปนานๆด้วย
ค่ะ อืมโอเคขอบคุณพี่ชายมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืมไว้ จ้า สวัสดีครับ